ผู้หญิงคนนี้โดน Uber โรคจิตปล่อยยาสลบ และแอะอย่างสยดสยอง แนะนำหนังรถกับ Goove Review วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของคนขับ Uber ชายคนหนึ่งที่มาจอดรอรับลูกค้า แต่จู่ๆเนี่ยก็มีชายปริศนามาพ่นแก๊สใส่รถของเขาจนเขาเนี่ยสลบไป และสวมรอยเป็นคนขับแทน เมื่อลูกค้าขึ้นรถ เธอเนี่ยก็จะมุ่งหน้าไปแรดในเมือง คนขับเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยถนนมันพังกำลังซ่อมอยู่ จะเป็นไรไหมถ้าฉันจะเลี่ยงทางนั้นน่ะ เธอก็โอเค ระหว่างทางเนี่ยอีกคนขับมันก็ชมเธอว่าเธอใส่ชุดนี้แล้วสวยมากเลยนะ ไปเที่ยวกลางคืนเหรอครับ เธอก็ตอบว่าใช่ฉันอยากไปแรดบ้าง ฉันรอคอยวันนี้มาทั้งสัปดาห์ แล้วคืนนี้จะไปออกร่าเริงในยามราตรี
Oh my lady, she move her body, she move her body ออกร่าเริงในยามราตรี
จากนั้นก็มีป้ายอยู่หลังเบาะหน้ามีวาร์ปคนขับอยู่ เธอก็เลยไป search หน้าดู ปรากฏว่าหน้าเนี่ยไม่ตรงกับตัวจริง เธอก็เริ่มกลัวแล้ว แล้วถามว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอ่ะ อีกไกลไหม มันก็ตอบว่าไม่ไกลหรอก จู่ๆก็มีเสียงทุบจากเบาะหลังหรือหลังรถนั่นเอง แล้วบอกให้ปล่อยฉันออกไป นั่นก็คือคนขับ Uber จริง ๆ นั่นเอง จู่ๆเนี่ยคนขับก็พูดขึ้นมาว่า ฉันจำเป็นต้องทำเพราะมันเป็นทางเดียวที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน เธอก็บอกว่ามึงพูดเชี่ยอะไรเนี่ย ฉันเป็นเนื้อคู่ของเธอไงเอมี่ แต่กูไม่เคยเจอมึงมาก่อนเลยนะ ไม่จริงหรอก ฉันต่อคิวอยู่ข้างหลังเธอตอนซื้อของไง แล้วฉันก็นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอที่สวนด้วย และเราจะไปดูหนังด้วยกัน หนังเชี่ยอะไรกูไม่ดู อีโรคจิต ได้โปรดปล่อยฉันไป แล้วฉันจะไม่พูดอะไรเลย มันก็บอกว่าทำไมเธอพูดแบบนี้ล่ะ ที่ฉันทำทั้งหมดก็เพราะว่าอยากให้เธอมีความสุขนะ เธอก็ตะคอกใส่มัน มันก็เลยจอดรถและพ่นควันใส่หน้าเธอจนสลบ วันต่อมาก็มีลูกค้าผู้หญิงคนใหม่ขึ้นมาบนรถ ข่าวในวิทยุเนี่ยก็บอกว่านักเดินป่าสองคนเนี่ยเจอร่างเอมมี่ถูกพบเป็นศพอยู่ในสวน และลูกค้าสาวคนนี้ก็คือรายต่อไป ไม่เล่นทั้งครอบครัวตัวฉันอูอีอีอาถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปและส่งต่อคลิปนี้ให้อีก 10 คน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ